สวัสดีครับวันนี้ก็จะมานะครับรีวิวนะครับกล้องถอยหลังนะครับ ซึ่ง มีรูปแบบอยู่3แบบนะครับก็คืออันแรกนะครับเป็นแบบ กลมแบบนี้นะครับ แบบกลมนะครับแบบเจาะฝังนะครับแบบที่2ก็คือจะเป็นแบบ นี้นะครับมีไฟนะครับมีไฟ LED 3 หลอด4 หลอดนะครับแล้วก็ มีฐานติดแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบสุดท้ายก็แบบนี้นะครับ เหมือนกันแต่ไม่มีไฟ นะครับ นะครับทั้ง3แบบนะครับก็จะมีสายไฟมาให้นะครับ1ชุด นะครับยาวประมาณ5เมตรนะครับสายไฟ หน้าหลังนะครับอันนี้ไม่ใช่สายไฟสายกล้องนะครับอันนี้สายกล้องนะครับ หน้าหลังนะครับยาวประมาณ5เมตรนะครับทั้ง3ชุดเลย นะครับแล้วก็ ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟ นะครับ ปลั๊กไฟนะครับเอาไว้ต่อกับ ไฟท้าย นะครับหรือ ไฟข้างหน้าจอก็ได้นะครับ วิธีการนะครับก็คือ เรามาดูอันแรกนะครับ ปลั๊กแบบนี้จะเป็นเหมือนกันหมดนะครับทั้ง3ตัว นะก็คืออันนี้นะครับปลั๊กนี่ใช้ต่อกับสายกล้องนะครับสีเหลือง เข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ปลั๊กอันนี้ ครับก็คือปลั๊กไฟนะครับเวลาถอยมันจะมีไฟ ถอยออกมานะครับแล้วก็เสียบเข้านะครับแล้วเราก็เอาสายสีแดงไปโยงกับ ไฟถอยนะครับแล้วก็สายสีดำไปโยงกับไฟกราวนะครับผม มาดูแบบแรกกันก่อนนะครับก็คือแบบนี้ แบบนี้จะแถมพิเศษหน่อยก็คือจะแถมอันนี้มาให้นะครับ แบบเจาะฝังนะครับถ้าใครชอบก็ ใช้ได้อันนี้คือ มันจะเล่นแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับ ที่จะเจาะฝังในกันชน นะครับผม แบบที่2นะครับ เป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นแบบตามป้ายทะเบียนรถเก๋งหรือรถ อะไรก็ได้นะครับ ก็จะเป็นไฟแบบนี้ นะครับมี4หลอด นะครับ แล้วก็แบบที่3ก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับ ก็เป็นคล้ายๆกันแต่ว่าไม่มีไฟนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูความชัด ของแต่ละอัน นะครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในขั้นตอนการทดสอบนะครับก็คือ เราจะทดสอบกับ จอทีวีนะครับ เรามาดูแบบแรกก่อน นะครับก็คือแบบ นี้นะครับ สมมติว่าจอทีวีเป็นจอกล้องถอยรถแล้วกันนะครับ โหทำไมไม่ชัดวะกระพริบ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับตอนนี้ไฟเท่ากันหมดเลยนะครับไฟห้องนะครับห้องเดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ดู นะครับ กล้องก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ อันนี้ผมจะปิดไฟนะครับก็จำลองว่าในที่มืดนะครับ กล้องที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับเราจะเห็นแค่แสงตรง หน้าต่างอย่างเดียวนะครับอันนี้คือกล้องมือถือนะครับแล้วอันนี้คือกล้อง แบบแรกนะครับไม่มีไฟนะครับนี่ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดไฟนะครับ ทีนี้ฮะเรามาดูแบบที่2นะครับเพื่อเป็นการ ไม่ให้ได้เปรียบกันนะครับผมเอาใช้นะครับ ใช้สกอตเทปนะครับใช้เทปพันสายไฟปิดไฟไว้นะครับเพื่อไม่ให้การได้เปรียบ เพื่อไม่ให้มันได้เปรียบนะครับเรื่องของแสงไฟนะครับเราจะดูเรื่องของกล้องอย่างเดียวนะครับผมเรามาดูแบบที่2ครับพอว่าวางแป๊บนึงนะ เรามาดูแบบที่2ครับ กับหัว ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับภาพก็ จะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมปิดไฟลองดูครับแป๊บหนึ่ง อันนี้ที่มืดนะครับในที่มืดก็จะมองเห็น ประมาณนี้นะครับแต่ว่าแสง ไฟที่อยู่ในนี่มันแหย่เข้าไปในเลนส์เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะลองถอดออกก่อน อันนี้ในที่มืดนะครับอันนี้คือมืดแล้วแต่ว่าไฟมันได้เปรียบจากการไฟที่มันส่องตรงนี้นะครับไฟ LED ตรงนี้นะครับก็ภาพที่ได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็จะชัดกว่าเมื่อกี้นิดนึง นะครับแต่ว่าภาพมันก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแบบที่3นะครับอันนี้คือแบบที่2นะเป็นหลอดไฟ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิด ประมาณนี้นะครับ แบบที่2เรามาดูแบบที่3นะครับ กับหัวอ๋อ โอเคนะครับ ที่3ก็จะประมาณนี้นะครับ แบบที่3นะครับ แต่ว่าจอมันกระพริบผมก็ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรแต่ว่านะครับผมจากความรู้สึกนะครับเดี๋ยวปิดไฟให้ดูก่อน อันนี้ไม่มีไฟนะครับหลอดที่แบบที่3ไม่มีไฟ นะครับ ดูนะครับห้องมืดเท่ากันนะครับแต่ อันนี้ก็ยังจับความละเอียดได้อยู่นะครับ อันนี้คือแบบที่3นะครับโอเค นะครับ โอเคนะครับ จะเห็นว่าทั้ง 3 แบบนะครับ แต่ถามตัวผมก็คิดว่าแบบนี้แบบที่3นี่ครับดีสุด นะครับแต่ว่าในรีวิวอาจจะจออาจจะกระพริบแต่ว่ามัน ค่อนข้างชัดเจนมากมากที่สุดนะครับ ยังไงก็ ฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เวลาเราไปติดแล้วมันจะติดยังไงนะครับ